สวัสดีครับ ผม New New Review นะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้คือนาฬิกา SKMEI รุ่น หนึ่งห้าสี่สอง นะครับ เป็นนาฬิการะบบ ดิจิตอลนะครับ เป็น smart watch ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีตามนี้นะครับ จะแยกเป็น สอง สี คือ สีดำ กับสีเขียวนะครับ แล้วก็ใน สอง สีนี้ก็จะต่างกันอีกคือสีจอนะครับ มีสีดำจอขาวแล้วก็สีดำจอดำนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆรุ่น หนึ่งศูนย์สองห้า นะครับ ที่เป็นรุ่นสร้างชื่อของแบรนด์นี้เลย นะครับ สีดำลวดลายสายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าปัดกว้าง ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นเรซิน อ่า แล้วก็ตัว body นี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ส่วนสายเนี่ยเป็น พี ยู Polyurethane นะครับ ตัวเก็บปลายสายก็จะมีลวดลายแบบนี้นะครับ นี่ ก็ดูด้านหลังกันครับ เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะบอกชื่อรุ่น แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจตรงนี้นะครับ นี่ แต่ตัวนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่เป็นแบบถ่านนะครับ นี่จะไม่มีที่ชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะมีสติ๊กเกอร์กันรอย สติ๊กเกอร์ คิว ซี มาก่อนใส่ก็แนะนำให้ลอกทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเหงื่อเราจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ อ่า ต่อมานะครับ ด้าน ข้างก็จะมีข้างละสองปุ่มนะครับ แบบนี้ครับ ตัวล็อกสายเป็นสแตนเลสนะครับ แบบสายแบบเจาะรูเดียว อ่า มาดู สีเขียวนะครับ สีเขียวทหารเนี่ย ปุ่มก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็ตัวขอบของ body ก็จะเป็นสีดำ ส่วนสายและตัว body ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวทหารนะครับ นี่ สวยงามทีเดียวนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือเป็น smart watch ที่ อ่า ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ ใช้ถ่านเอา คราวนี้เราจะมารีวิวให้ดูฟังก์ชันต่างๆกันนะครับ ได้มารุ่นนี้นะครับ คุณก็จะได้กล่องคู่มือบัตรรับประกันอะไรต่างๆ เสร็จแล้วนี่ครับ คู่มือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คู่มือตรงรุ่น บอกว่าหนึ่งรุ่น หนึ่งห้าสี่สอง นะครับ ในคู่มือก็จะมีบอกฟังก์ชันมากมายหลายอย่างเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ มือถือของเราได้นะครับ โดยโหลดแอป การโหลดแอปก็คือเราสแกนจากตรงนี้นะครับ อ่า iOS สแกนฝั่งนี้ Android สแกนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปเข้ามา ผมโหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปที่การตั้งค่าจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้มาดูการใช้งานกันนะครับ ผมโหลดแอปมาก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่าตัวนี้นะครับ อ่า S-Mate ตัวนี้เดี๋ยวติ๊กเข้าไปดูนะครับ ติ๊กเข้ามาดูตอนนี้ผม connect ไว้แล้วนะครับหนึ่งเครื่อง อ่าคือเครื่องนี้ครับ นี่ คือตัวนี้ อ่าเราจะดูนะครับตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ บลูทูธ ข้างบนเนี่ยนะครับก็คือวันนี้วันอาทิตย์นะครับ สัญลักษณ์ข้อความแล้วก็การโทรเข้าโทรออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาเป็นชั่วโมงนาทีวินาที เนี่ยครับตั้งอ่าอันนี้สัญลักษณ์ตั้งปลุกวันที่ ระยะทางแล้วก็แคลอรี่นะครับอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ ตัวนี้สามารถอ่าเป็นรีโมทถ่ายภาพได้นะครับหมายถึงว่า สั่งการให้นาฬิกาเนี่ย สั่งให้มือถือเราถ่ายภาพได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรูปของการวัดการเต้นหัวใจนะครับ อ่าเรามาดูที่แอปกันบ้างนะครับ แอปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเข้ามาก็จะเป็นหน้า home ตัวนี้ก็จะบอกว่าเรา อ่า target ของเราเนี่ยผมตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับตอนนี้ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ target แล้วนะครับ พอเราติ๊กเข้ามาดูนะครับมันก็จะ synchronize กับ นาฬิกาของเราแล้วก็จะขึ้นประวัติ การนับก้าวของเรานะครับตรงนี้ ประวัติก็สามารถเรียกดูย้อนหลังได้นะครับ อ่าเป็นเดือนเป็นปีได้นี่ผมเพิ่งใส่วันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่เชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะเก็บไว้ในนาฬิกา ได้เจ็ดวันนะครับ ก่อนจะครบเจ็ดวันเราก็เอามาเชื่อมซะหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะบอกระยะทางนะครับ มีแคลอรี่ เห็นไหมครับอ่าตัวนี้ปีนับก้าวนะครับตัวนี้ เป็นระยะทางตัวนี้เป็นแคลอรี่ที่เราเผาผลาญไปนะครับ เรามาดูแอปตรงส่วนอื่นกันมาครับติ๊กตรงบนนี้ เนี่ยครับ ก็จะเห็น อ่าตัวสัญลักษณ์บลูทูธเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อกับเครื่องนี้ไว้ อ่าต่อมานะครับก็มา test heart rate ได้นะครับตัวนี้ เราก็กดตัวนี้นะครับมันก็จะ test heart rate เห็นที่นาฬิกาไหมครับ ตัว heart rate ก็จะกระพริบแบบนี้อ่า ก็คือสั่งให้วัดจากตัวมือถือก็ได้นี่ผมวัดไว้นะครับตอนนั้นหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ อ่า back กลับมาครับ มาดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อ ตัวนี้นะครับเป็นรีโมทถ่ายภาพ เราติ๊กเข้ามาที่นี่นะครับที่คาเมล่าตัวนี้ อ่า การจะสั่งถ่ายภาพนะครับอ่าผมทำให้ดูเราก็คือเขย่านาฬิกาแบบนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าใส่มันจะง่ายกว่านี้นะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่ อ่า มันก็เนี่ยครับ มันก็ดีเลย์นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า ฟังก์ชันของมัน คราวนี้เรามาดูต่ออีกอันนึงนะครับ ก็คือสั่งให้มันหา อ่า หานาฬิกานะครับ สมมุติเราไม่รู้วางนาฬิกาไว้ไหน เรากดตรงนี้ครับ เนี่ยมันก็จะดัง ก็ถือว่าค่อยมากครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็มาต่อมานะครับ Clear Data ก็ลบข้อมูลทิ้งนะครับ อันนี้ ต่อมามาดูการ Setting ต่างๆนะครับ Personal Setting นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็บอกเพศความสูง น้ำหนักนะครับ ก็เอาไปใส่กันดูนะครับ ตัวนี้คือระยะก้าวนะครับ เราต้องลองก้าวก้าวเดินดูก่อนนะครับ แล้วก็วัดระยะว่าแต่ละก้าวเราเนี่ยกี่เซนนะครับ เพื่อให้การวัดค่าของนาฬิกาแม่นยำขึ้น เนื่องจากนาฬิการุ่นนี้นะครับ ไม่ได้อิงจาก จี พี เอส นะครับ ใช้การนับก้าวก็คือการแกว่งแขนระหว่างก้าวเดินนะครับ มาเป็นตัวคำนวณระยะทางแคลอรี่ต่างๆนะครับ อ่า ตัวนี้สำคัญที่เราต้องใส่ให้แม่นนะครับ มันจะทำให้นาฬิกาแม่นขึ้น อ่า ตัวนี้ก็เป็นหน่วยนะครับ ผมถนัดมีหน่วยเมตริกกับ British System นะครับ ผมก็ถนัดแบบเมตริกอยู่แล้วครับ แบบเซนติเมตร เซนอะไรของเราเนี่ยนะครับ ต่อมาเราก็ตัวนี้ก็คือ อ่า วัดการนอนได้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็มา setting เวลานอนของเราที่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยว back กลับไป ต่อมาก็จะเป็นการตั้ง target นะครับ ก็ target ว่าวันหนึ่งเราจะเดินกี่ก้าวนะครับ ผมก็เซตไว้ที่ หมื่นเก้าพัน ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตั้งปลุก คราวนี้ตั้งปลุกเนี่ยเราสามารถเข้าไปตั้งในตัวนาฬิกาก็ได้ หรือผมชอบตั้งตรงนี้นะครับ มันง่ายดี ผมเลื่อนเป็นตั้งเป็นหกโมงครึ่งนะครับ แล้วผมก็กดตัวนี้ครับ Synchronize ปั๊บ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเปิดปิดตัวนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามากดมาดูที่นี่นะครับ ว่าตั้งไว้ตรงหรือเปล่า เนี่ยครับ หกโมงครึ่ง พอดีเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อ่า สัก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วผมก็กด เดี๋ยว อ่ะ โอเค ใส่ถุงมือนะครับ กดยากนิดนึง อ่า โอเค เสร็จแล้วผมก็มากดดูที่นี่ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว อ่า เปิดปิดการตั้งปลุกก็กดตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็พอเราตั้งเสร็จเราก็ต้อง synchronize ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ตัวตั้งปลุก ตรงนี้มันก็จะหายไป แต่ถ้าเราเปิดปั๊บแบบนี้ สัญลักษณ์มันก็จะขึ้น เห็นไหมครับ ทึบแล้ว โอเค มาดูต่อนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไร ก็ตัวนี้ครับ การแจ้งเตือนต่างๆ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส การโทรเข้านะครับ แล้วก็ WeChat คิว คิว Skype Facebook Twitter WhatsApp Line นะครับ ก็ได้แอปตามนี้นะครับ มันก็จะเตือนดังติ๊ดๆเหมือนตั้งปลุกเมื่อกี้นี้แหละครับ อ่า ฟังก์ชันทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้สามารถแชร์ไปยังแอปอื่นได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูที่ตัวนาฬิกากัน ตัวนาฬิกาเนี่ย ก็กดมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะบอกเดือนแล้วก็วันที่นะครับ ในหน้าจอนี้ กดมาอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะบอก อ่าเป็นระยะนับก้าวนะครับ นี่พันกว่าก้าวแล้ว กดมาอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นแคลอรี่ กดมาอีกหนึ่งครั้งก็จะบอกว่าเดินได้กี่กิโลแล้วนะครับ กดมาอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการตั้งปลุกนะครับ กดมาอีกหนึ่งครั้งเป็นการจับเวลาครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดมาตรงนี้ก็จะเจอรูปหัวใจแบบนี้คือวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ พอเรานั้นเราก็กดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มบนขวานะครับ แล้วเรามาดูนี่ เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจเรานะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ อ่า โอเค มาดูโหมดต่อไปนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่อยากทดลองใช้ smart watch นะครับ เบื้องต้น คนใช้ smart watch อ่าอย่างผมเนี่ย ผมไม่ชอบชาร์จแบตนะครับ ไอ้ที่ชาร์จแล้วหมดเร็วเนี่ย วันต่อวันเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็ วันนั้นผมก็จะมาใช้แบบนี้แทนนะครับ แบบใช้ถ่านนะครับ ใครที่อยากลองแบบเริ่มต้นก็ลองซื้อหาไปลองใช้งานกันดูก่อนนะครับ แต่ละรุ่นมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ พอไม่ได้ชาร์จแบตแบบนี้นะครับ ใช้ถ่านเนี่ย การกันน้ำมันก็น่าจะโอเคขึ้น แต่เนี้ยผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับ ว่าการกันน้ำมันดีเท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยก็ได้ สาม เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือใส่ล้างมือได้นะครับ แล้วก็ใส่อาบน้ำ ผมไม่แนะนำนะครับ ใส่ล้างมือได้ ไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำเลย โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปเลือกหาซื้อกันนะครับ สีสีตามที่บอกเลย เดี๋ยวคลิปสำหรับการตั้งค่าการเชื่อมต่อแอปอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกกันทีหลังในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ